สวัสดีค่ะสำหรับในตอนนี้นะคะ มารีก็ได้มาอยู่กับทางท่านผู้บริหารของ เอ็กซ์เผิง แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตให้ท่านแนะนำตัวเองให้กับชาวบ้านเมืองออนไลน์ได้รู้จักกันหน่อยค่ะ
ครับยินดีครับ ผมนัทปฏิภาณธาดานะครับ เป็นผู้จัดการทั่วไปฝ่ายการตลาดของ XPeng ประเทศไทย ครับยินดีครับ
ค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่นี้เพิ่งมีพิธีเปิดตัวไปแบบว่าสดๆร้อนๆเลยเป็นชื่อรุ่นอะไรนะคะ
สดๆร้อนๆเลยใช่ อันนี้คือ XPeng X9 ครับนะเป็น MPV รุ่นล่าสุดของ XPeng ตอนแรกเราเปิดตัวที่ผ่านมาเราเปิดตัว
ค่ะ
SUV ไป G6
ค่ะ
อันนั้นก็แบบได้รับกระแสตอบรับที่ดีมาก ล่าสุดเราเลยนำตัวนี้มาครับ MPV X9
ว้าวน่าสนใจมากๆแล้วก็เมื่อสักครู่นี้เพิ่งมีการเปิดตัวราคาไปด้วยบอกราคาได้แล้วใช่ไหมคะเท่าไหร่เอ่ย
นะครับ ใช่ ใช่แล้ว ใช่ บอกได้บอกได้ แต่ก่อนจะบอกราคาต้องขออนุญาตขายของนิดนึง
ได้เลยค่ะ
นะ คือที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการนำ X9 ไปให้ หลาย ๆ ท่านได้เยี่ยมชมไปแล้วเป็น Exclusive Preview ก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากเลย
<laughs> ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นรถที่โอเคมันเป็น MPV ขนาดใหญ่กว้างขวางแต่ขับง่าย
ค่ะ
เพราะล้อหลังเนี่ยมันสามารถบังคับ 4 ล้อได้ เพราะฉะนั้นเวลาเข้าโค้งแคบ
ว้าว
ๆ เนี่ยสบายมาก
ค่ะ
นะครับ ในเรื่องการขับขี่ในเรื่องของความสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร การปรับพับเบาะต่างๆ สะดวกสบายมาก ฟีเจอร์ฟังก์ชันล้ำสมัยอีกเยอะมากๆและที่สำคัญมันคือความเป็น
ว้าว
AI
ค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นจุดเด่นของรถยนต์ของ XPeng ทุกรุ่นเลย ความเป็น AI Mobility เพราะฉะนั้นระบบการควบคุมการขับขี่ความปลอดภัยต่างๆ ล้ำสมัยมาก ๆ ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ คิดว่าราคาเท่าไหร่
ค่ะ ราคาเอาจริงๆด้วยความใหญ่ของรถด้วยสมรรถนะต่างๆต้องบอกว่าไม่3ก็4ล้าน
นะ นะ เราเปิดตัวครั้งนี้นะครับในงาน Expo เป็นครั้งแรกที่เราประกาศราคาที่ผ่านมาเรายังไม่ได้ประกาศราคา
ค่ะ
เราก็บอกว่าไม่เกิน
ค่ะ
2.9 ล้าน แต่วันนี้เราเซอร์ไพรส์ทุกท่าน
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ 2.79 ล้าน
ว้าว 2,790,000 บาทเท่านั้นโอ้โห
นะไม่ถึง 790,000 บาท ใช่ครับ ครับนะฮะ
แล้วก็เห็นมีเป็นของแถมอะไรอีกเพียบเลย
ก็น่า ใช่ครับ ก็ ของที่เรามีให้นะครับกับลูกค้า
ค่ะ
ที่ซื้อเอาจองตัว X9 ก็คือเรามี wall box ตัวชาร์จให้พร้อมติดตั้งนะครับ
อ่าฮะ ค่ะ
มี portable charger ให้ด้วยนะครับ และก็แน่นอนการรับประกันต่างๆ ทั้งรับประกันตัวรถยนต์
ค่ะ
ทั้งรับประกันแบตเตอรี่ และการรับประกันมอเตอร์ ทุกอย่าง
ค่ะ
ครบครันเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้
ว้าว
X9 ได้อย่างมั่นใจ และที่สำคัญพิเศษสุดนะครับก็คือ เป็นสิทธิพิเศษที่เราเรียกว่า
ค่ะ
Mobilife นะ Mobilife เนี่ยเป็นโปรแกรมพิเศษที่เราเตรียมไว้ให้ลูกค้า เป็นลักษณะเหมือนการสะสม point
ค่ะ
นะครับพอลูกค้าสะสม point ปุ๊บก็สามารถไปแลกบริการโรงแรมท่องเที่ยวร้านอาหารต่างๆได้
ว้าว โอ้โห
และพิเศษสำหรับ X9 ใครที่จองนะครับ
ค่ะ
เราจะแถม point ของ Mobilife ให้
อืม
90,000 point
โอ้โหเอาไปใช้กันแบบจุกๆได้เลยเพราะฉะนั้นหมายความว่าใครที่สนใจอยากจะออกรถ
นะครับเพื่อให้ลูกค้าไปใช้ได้ ใช่
XPeng X9 ก็คือคุณสามารถขับรถคันนี้เนี่ยไปใช้ point ใช้แต้ม ไปเที่ยวตามโรงแรมต่างๆได้อีกด้วย
ใช่ไปเที่ยวใช่ อีกมากมายครับเราเตรียมสิทธิพิเศษให้ครับ
โอ้โห คุ้มมากๆงั้นหมายความว่าภายในงาน Motor Expo ก็คือเราจะมีเป็นเงื่อนไขสิทธิพิเศษให้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็คือเป็น ทุกท่านที่มาจองสิทธิ์อย่างของ X9 ตัวนี้นะครับตอนนี้เราเปิดรับจองสิทธิ์นะครับเปิดรับจองสิทธิ์เพราะฉะนั้น
ค่ะ อืมอ๋อ
ถ้าท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาจองสิทธิ์ได้ที่งานของเรา
ค่ะ ใช่เลย
และแน่นอนที่ partner หรือ dealer ของเราทั่วประเทศก็แคมเปญเดียวกัน
ค่ะ ว้าว
นะครับได้สิทธิพิเศษ Mobilife เช่นเดียวกัน
โอ้โห
นะครับเพราะฉะนั้นท่านใดไม่สะดวกเดินทางมาที่งานก็เรียนเชิญที่ partner ของเรา
ใกล้บ้านคุณก็ได้นะคะ
นะครับได้ใช่
แต่จริงๆ แล้วเผื่อใครที่บอกว่าอยากจะมาเยี่ยมชมความสวยงามอลังการนะคะ ก็มากันได้ที่งานนะคะ Motor Expo กันได้เลย
เรียนเชิญที่งานใช่ครับ
แล้วก็จริงๆ
ครับ
จะบอกว่าน้องๆเมื่อสักครู่ที่ขึ้นไปแนะนำน่ารักมากเลย
เป็นไงครับ
3 ท่าน
น่ารักมากใช
แล้วน้องผู้หญิงเขามีเป็นแบบว่าทำสัญลักษณ์ด้วย
่ ท่าทางนะครับ X
X ต้องยังไงคะ ต้องยังไงนะคะ
ต้อง X แบบนี้ครับ
โอเคนะคะ งั้นก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ
ครับ
สามารถมาเยี่ยมชมกันได้ที่ XPeng กับรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวกันไปกับ XPeng X9 วันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ X ค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปกับพี่